ตรงนี้สิบห้องเนี่ยท่านประเมินมาแสนหนึ่งครับ
หมายถึงละรายละหลักหมื่นถึงหลักแสนไปแล้วแต่ขนาดความใหญ่ของโรงแรมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเขาพิจารณาตามขนาดประกอบการครับประกอบการของธุรกิจนะครับ เคสนี้เป็นบ้านพูลวิลล่าครับเป็นพูลวิลล่าที่ห้องในในหนึ่งหลังเนี่ยก็จะมีทั้งสามห้องห้าห้อง
แสดงว่าถ้าเกิดรายใดไม่ให้ไม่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 มอบไม่มอบสินบนให้อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะไม่ยอมไปเป็นใบใบอนุญาตให้ใช่ไหมครับ
ก็ก็จะมีการดึงระยะเวลาในเคสนี้นะครับก็ท่านดึงเวลาจนขาด ขาดอายุหกสิบวันนะครับแล้วก็เลยต้องมีการขอใหม่ด้วย ของท่านปลัดเนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับเรื่องการต่อการต่อช่วงเนี้ยนอกจากเคสเราเนี่ยมีเคสอื่นที่ท่านมีถูกร้องเรียนไปแล้วก็มีกรณีบางกรณีท่านก็จะไปขอห้องพักฟรีห้องพักฟรีเพื่อจะ เอาไปดูแลพรรคพวกเพื่อนฝูงแต่ผู้ประกอบการที่เอา เอานางเนี่ยท่านก็ อยู่ในระบบที่ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็ปฏิเสธก็ ไม่ยอมนะครับเป็นผู้ประกอบการที่ไม่ยอม
สุดกี่บาทนะ
เราเราเจอที่ชัดเจนครั้งนี้ครับหนึ่งแสนบาทครั้งก่อนหน้านี้ก็ยังไม่มีข้อมูลมาถึงเราแต่เป็นข้อมูลที่อยู่ที่จังหวัดนะครับ
ที่จังหวัดระบุว่าสักกี่บาทนะกี่
เอาตัวเลขเป็นเคสเคสไปครับ
นั่นแหละ
บางเคสก็อาจจะไม่ถึงแสนนะครับเคสนี้ของท่านปลัดเนี่ยจะไม่ค่อยใหญ่ครับก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาทเพราะว่าลักษณะธุรกิจประกอบการเป็นกึ่งกึ่งพูลวิลล่าโรงแรมขนาดเล็กครับไม่ใช่กิจการขนาดใหญ่
แล้วช่วงที่เกเรียกรับนะช่วงนั้นตัวปลัดไม่ได้อยู่ใช่ไหมฮะตัวตัวนายอำเภอไม่ได้อยู่ใช่ไหม
ตัวนายอำเภออยู่ครับยังอยู่ในหน้าที่ครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าช่วงที่แกอนุญาตหรืออะไรอำนาจแกอนุญาตได้ใช่ไหม
ตัว
ตัวปลัดนะ
มีหน้าที่ครับผมอำนาจจริงๆอยู่กับท่านผู้ว่าครับ เรื่องใบอนุญาตของโรงแรมเนี่ยอำนาจอยู่ที่จังหวัดครับตัวท่านปลัดมีหน้าที่ในการที่จะต้องจัดเตรียมเอกสารส่งไปดำเนินการมีออกการ ออกไปตรวจพื้นที่แล้วก็ดูเรื่องเอกสารนะครับ
แสดงว่าค่าปรับค่าปรับไม่ต่อใบอนุญาตน่าจะน่าน่าจะน้อยกว่ามากกว่าหรือแพงกว่าที่เขาเรียกเก็บรับเงินนะครับ
น้อยกว่าครับค่าธรรมเนียมจริงๆก็แค่หลักหมื่นนะฮะอย่างเคสเนี้ยค่าธรรมเนียมที่ถูกต้องจริงๆคือสองหมื่นบาทสองหมื่นบาทนี้ก็ต้องจ่ายอีกแสนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นค่าดำเนินการคือเรียกต่างหาก
แล้วที่ในอดีตเนี่ยตรงนี้มีการดำเนินคดีกับผู้ที่เป็นคนจ่ายด้วยไหม
ของของเรามีข้อมูลเข้ามาเท่านี้ครับข้อมูลเนี่ยเราประสานมาทางปปทพื้นที่รับเรื่องมาแล้วก็ทางเราเข้าไปลงไปดำเนินการครับแต่ถ้าเกิดว่ามีความ มีหลักฐานชัดเจนเราก็ดำเนินการต่อครับ ในเคสนี้ก็มีหลายกรรมนะฮะในเคสเดียวกันเนี่ยเพราะว่ามีการประวิงเวลาเรื่องของการต่อใบอนุญาตตรงนี้ทางคณะพนักงานสอบสวนก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าอันนี้ก็เป็นความผิดที่สำเร็จไปแล้วการดึงเวลา การให้อนุญาตนี่ก็ถือว่าเป็นการทุจริตประพฤติมิชอบส่วนหนึ่งนะครับ
เรื่องพนันออนไลน์อะค่ะเขาเขาให้ข้อมูลเองหรือว่า ทางทางเจ้าหน้าที่สืบทราบมา ที่บอกว่านำเงินไปใช้เล่นพนันออนไลน์บางส่วน
อันนี้ขอให้ท่านผอเป็นคน ชี้แจงดีกว่าครับเพราะว่า ภาพรวมโดยภาพรวมท่านทาง ทางท่านพี่ผอเป็นคนรวบรวมข้อมูลอยู่ครับ
อันนี้กลับมาเรื่อง เค ที วี ใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ คือเรื่องเรื่องการพนันออนไลน์เนี่ย ถ้าถ้าไปดูย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เราจับที่ ที่ลาดยาวกับทีมนะฮะ อันเนี้ยก็จะรับหน้าไมค์เลยนะครับระหว่างที่รับสารภาพนี่เขามีคนโทรมาทวงหนี้นะครับอันนั้นเนี่ยเราเลยรู้ว่าเขาเขาเขามีส่วนเกี่ยวกันไปเกี่ยวพันกับการพนันออนไลน์นะครับทางทีมบกปปปนะครับอันนี้ต้องขอบคุณทางทีมบกปปปโดยการสั่งเจ้าที่เนี่ยไปตรวจสอบต่อนะครับก็ไปเจอว่า เขามีการโอนเงินเข้าบัญชีการพนันออนไลน์ถามว่ารู้ได้ยังไงว่ามันเป็นการพนันออนไลน์เพราะว่าเราทำงานร่วมกับทางปปงด้วยนะครับเราก็เอาบัญชีนะครับที่เขาโอนเนี่ยซึ่งเราใช้คำว่าบัญชีม้านะครับให้ปปงเช็คปปงก็จะยืนยันกลับมาว่ากลุ่มบัญชีพวกนี้คือเป็นบัญชีการพนันออนไลน์ทั้งหมดเพราะมันไม่ได้มีแค่บัญชีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการพนันออนไลน์มันจะไปสัมพันธ์กับที่วังโพรงอีกวังโพรงนี่ก็ชัดเจนนะครับเป็นเรื่องการพนันออนไลน์อีกเช่นเดียวกันพฤติกรรมเหมือนกันคือมีการโอนเข้าไปที่บัญชีม้านะครับ ที่วังโพรงมีความพิเศษตรงที่ว่าทางทีมบกปปปเนี่ยนะฮะโดยท่านผู้กำกับอภิชาตินะฮะเขาก็เอาบัญชีม้าไปขยายผลต่อ ปรากฏว่าเรายังไปได้ข้อมูลว่ามีเจ้าที่รัฐบางคนเนี่ยก็ใช้บัญชีม้าบัญชีคนนี้โอนเงินเข้ามาจำนวน เป็นสิบล้านเลยนะครับตรงนี้แหละอย่างที่ผมเรียนท่านตั้งแต่ต้นนะท่านจำได้ว่านี่คือสิ่งที่ท่านผู้บัญชาการ ท่านจะขยายผลนะครับแตกจากไอ้บัญชีม้าพวก